ครับชุดนี้เมื่อเราถอดหัว ตรงปลายชุดจับดอกออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็น แกนกระทุ้งนะครับ แล้วก็ชุดล็อกอีกชุดหนึ่งนะครับ ต้องทำการถอด ชุดล็อกนี้ออกซะก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะถอดชุดเพลาจับดอกภายในออกมาได้นะครับ เดี๋ยววิธีถอดนะครับ ไปดูครับ จะเห็นปริ้นนะครับ แหวนล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงบ่านี้นะครับ แล้วก็เป็นปากแหวนนะครับ แล้วก็จะต้อง ง้างแหวนออกนะครับ